สวัสดีครับ วันนี้นะครับไอปอก็จะพาเพื่อนมาจัดสเปคคอมกันนะครับบอกเลยว่าสเปคคอมวันนี้เล่นเกมลื่นหัวแตกเลยนะครับสามารถปรับ ultra หรือว่าปรับสุดได้แทบทุกเกมเลยนะครับ frame rate เนี่ยหนึ่งร้อยบวกเลยนะไม่ว่าจะเป็นเกม พับจี frame rate ก็อยู่ที่ร้อยปลายๆสองร้อยต้นๆนะครับโอ้โหมีแต่สองร้อยสามสิบเฟรมด้วยนะเกม จี ที เอ V ก็ยังอยู่ที่หนึ่งร้อยเฟรมนะครับนะครับ ในเมืองนะ เกม Call of Duty Warzone เฮ้ยอืมตายครับผมหรือว่าจะเป็นเกมที่กินสเปค ซี พี ยู สเปคการ์ดจอหนักๆอย่างเกม Battlefield V เนี่ยโอ้โหดูไฟดูไฟ ดูครับ ดูโอ้โหทะเลเพลิงทะเลเพลิงอื้อหือบอกเลยว่าเล่นเกมได้ลื่นไหลสบายๆเลยนะครับเดี๋ยวเราจะมาดูรายละเอียดสเปคกันนะครับว่ามีอะไรบ้างแต่ก่อนที่เราจะไปดูรายละเอียดสเปคกันวันนี้นะครับผมมีโปรโมชั่นเด็ดๆจากทาง Advice มาแนะนำนะครับเดี๋ยวเราจะไปดูโปรโมชั่นทั้งสามโปรโมชั่นกันเลยครับ
มาดูโปรโมชั่นแรกกันเลยนะครับ โปรโมชั่นแรกก็คือ Friend to Friend คุณได้รับเพื่อนได้ลด รับเงินคืนสูงสุดถึง หมื่น บาทเลยเมื่อชวนเพื่อนมาประกอบคอมที่ Power Buy ดี ไอ วาย by Advice นะครับ เช่น เมื่อเพื่อนๆซื้อคอมงบ สองหมื่น ถึง สามหมื่น เราก็ได้ตังค์เจ็ดร้อยห้าสิบ บาท เพื่อนก็ได้เงินคืน เจ็ดร้อยห้าสิบ บาท หรือว่าถ้าเพื่อนๆซื้อเครื่องคอม ห้าหมื่น บาทขึ้นไป เราก็ได้เงินคืน ห้าพัน บาท เพื่อนก็ได้เงินคืน ห้าพัน บาท คือแบบโอ้โห มันคุ้มมากเลยนะครับ ในส่วนนี้นะครับก็จะเป็นรายละเอียดสเปคคอมที่เราจะพามาจัดแล้วก็มาทดสอบกันให้ดูวันนี้นะครับ ก็ราคาปกติอยู่ที่ หกหมื่นเจ็ดร้อยเจ็ดสิบ บาท ตอนนี้นะครับพิเศษเพียง สี่หมื่นหกพันเก้าร้อย บาท ก็ถือว่าลดลงมาหลายหมื่นเลยนะครับ น่าสนใจมากๆเลย เดี๋ยวเราจะมาดูความแรงกันนะครับผมว่าจะเร็วแรงแค่ไหนเนาะ อีกหนึ่งโปรโมชั่นนะครับ เมื่อซื้อคอมประกอบที่ใช้ ซี พี ยู Intel รับฟรีเสื้อลายเสือสุด Exclusive แล้วก็เป็น Limited Edition ด้วยนะครับ บอกเลยว่าหายากมากๆเลยนะครับ เสื้อลายแบบนี้แล้วก็เป็นของ Intel ด้วยนะ ถ้าใครอยากได้เนี่ยต้องไม่พลาดเลยนะครับกับโปรโมชั่นนี้ โปรโมชั่นที่สามนะครับ ผ่อน ศูนย์เปอร์เซ็นต์ สูงสุด ยี่สิบสี่ เดือน พร้อมรับส่วนลดเพิ่มสูงสุด สิบสองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ เมื่อแลกแต้มผ่านบัตร The One Card นะครับ ยังไงก็ถ้าสนใจสามารถสแกน คิว อาร์ Code ไปสอบถามทาง Advice ได้เลยนะครับ
เป็นอย่างไรกันบ้างครับกับโปรโมชั่นสามโปรโมชั่นของทาง Advice น่าสนใจใช่ไหมครับเอาละครับเดี๋ยวเราจะมาดูสเปคคอมวันนี้ที่เราจัดกันมาดีกว่าว่ามีอะไรกันบ้าง ซี พี ยู ที่เราใช้วันนี้ก็จะเป็น Intel Core ไอ ห้า หนึ่งหนึ่งสี่ศูนย์ศูนย์ นะครับตัวนี้มีจุดเด่นอยู่ที่มีชิปการ์ดจอในตัว ซี พี ยู ด้วยนะครับซึ่งชิปการ์ดจอในตัว ซี พี ยู ตัวนี้มันดีมากๆเลยสำหรับเพื่อนๆที่ตัดต่อวิดีโอนะครับเพราะว่าตัวนี้มันสามารถช่วยให้การตัดต่อวิดีโอเนี่ยลื่นไหลมากยิ่งขึ้นหรือว่า render วิดีโอได้ไวมากยิ่งขึ้นเช่นกันนะครับหรือว่าจะเอาไป stream เนี่ยตัวชิปการ์ดจอตัวนี้ก็สามารถช่วยในการ live stream ให้ลื่นไหลมากยิ่งขึ้นด้วยนะครับและ ซี พี ยู ตัวนี้นะครับยังสามารถทำงานได้หลายอย่างพร้อมกันได้อย่างลื่นไหลด้วยนะถือว่าเป็น ซี พี ยู ที่ค่อนข้างคุ้มเร็วแรงและน่าสนใจมากๆเลยนะต่อมาในส่วนของ เมนบอร์ดที่เราใช้นะครับก็จะเป็นเมนบอร์ดที่ค่อนข้างคุ้มเลยนะครับฟีเจอร์ครบครันเลยไม่ว่าจะเป็นการใส่แรมสี่แถวรองรับการอัปเกรด ซี พี ยู ในอนาคต หรือว่าจะเป็นรองรับ SSD เอ็ม ดอท ทู Gen สี่ เอ็กซ์ สี่ ที่มีความเร็วการอ่านการเขียนเนี่ยสูงมากๆเลยนะครับช่วยเราโหลดข้อมูลโหลดเกมได้ไวมากๆเลยนะครับและยังรองรับ ยู เอส บี Type C อีกด้วยนะครับช่วยให้การเชื่อมต่อของเราเนี่ยยืดหยุ่นมากๆเลยนะครับและที่สำคัญนะครับเมนบอร์ด บี ห้าหกศูนย์ ตัวนี้ยังรองรับ bus แรม bus สามพันสองร้อย อีกด้วยนะครับซึ่งก่อนหน้านี้พวกตระกูล สามร้อย สี่ร้อย เนี่ยนะครับจะรองรับได้แค่ประมาณ สองพันเก้าร้อย นะแต่รุ่นใหม่ๆเนี่ยสามารถรองรับ bus แรมได้สูงถึง สามพันสองร้อย แล้วนะครับซึ่งเป็นเมนบอร์ดที่น่าสนใจมากๆเลยนะครับในส่วนต่อมานะครับแรมคอมพิวเตอร์ของเราตัวนี้นี่เองก็จะเป็นแรม สิบหก กิก bus สามพันสองร้อย เป็นของยี่ห้อ Kingston Hyper Fury X นะครับซึ่งแรงแล้วก็ไฟสวยงามอีกด้วยนะครับจะเป็นไฟ อาร์ จี บี สามารถปรับโหมดไฟลูกเล่นต่างๆได้เยอะแยะมากมายเลยแล้วก็ในส่วนของแรม Kingston เนี่ยสามารถเข้าคู่กันกับ ซี พี ยู Intel ได้อย่างสบายๆเลยนะครับใช้งานได้เสถียรโดยที่จอไฟฟ้าสามารถเปิด เอ็กซ์ เอ็ม พี เนี่ยเห็น bus แรมเต็มๆได้เลยนะครับโดยที่แทบจะไม่มีปัญหาเลยนะครับต่อมาในส่วนของ SSD ความจุของเครื่องนี้ก็จะเป็น ดับเบิลยู ดี ห้าร้อย กิกสามารถลงเกมได้หลากหลายเกมเลยนะครับช่วยให้โหลดเกมไวโหลดโปรแกรมไวโหลด Windows ไวลด lag แล้วก็กระตุกขณะเล่นเกมนะถือว่าเป็น SSD ที่น่าสนใจมากๆเลยนะครับต่อมาครับสายเกมเมอร์จะขาดไม่ได้เลยนั่นก็คือการ์ดจอนั่นเองนะครับนี่การ์ดจอตัวนี้ก็เป็น Gigabyte อาร์ ที เอ็กซ์ สามศูนย์หกศูนย์ นะครับบอกเลยว่า สามศูนย์หกศูนย์ ตัวนี้เร็วแรงสามารถปรับสูตรได้แทบทุกเกม frame rate เนี่ยหนึ่งร้อยบวกแล้วก็ตัวนี้จะเป็นการ์ดจอสามพัดลมอีกด้วยนะครับช่วยให้การระบายความร้อนการ์ดจอเนี่ยมันเย็นมากยิ่งขึ้นอีกด้วยนะครับช่วยให้ frame rate ในการเล่นเกมเนี่ยมันเสถียรมากยิ่งขึ้นนะครับต่อมาในส่วนของ power supply ก็เป็น power supply เจ็ดร้อย วัตต์เลยนะครับเพียงพอต่อการจ่ายไฟให้เครื่องคอมพิวเตอร์เครื่องนี้นะครับและยังสามารถรองรับการอัปเกรด ซี พี ยู รองรับอัปเกรดการ์ดจอที่จะเพิ่มเข้ามาในอนาคตอีกด้วยนะครับต่อมาก็จะเป็นเคสคอมพิวเตอร์นะครับตัวนี้ก็จะเป็นของ เอ็ม เอส ไอ นะครับมีพัดลมในการดูดลมเย็นเข้าด้านหน้าสามดูดลมร้อนออกด้านหลังหนึ่งนะครับก็ช่วยให้การถ่ายเทความร้อนได้ดีมากยิ่งขึ้นนะครับด้านข้างเนี่ยก็จะเป็นกระจกใสด้วยนะครับช่วยให้เรามองเห็นภายในเคสได้สวยงามมากยิ่งขึ้นนะครับนี่ดูแบบมันดูสวยงามแล้วก็หรูหรามากๆเลยนะครับในอนาคตอยากใส่ชุดน้ำสองตอนก็ได้เช่นกันนะครับนี่สามารถรองรับการใส่ชุดน้ำสองตอนได้อีกด้วยนะครับ เอาละครับเป็นไงบ้างครับสเปคคอมวันนี้ที่ผมจัดมาให้เพื่อนได้ดูกันน่าสนใจไหมโอเคทีนี้ผมคิดว่าเพื่อนเนี่ยน่าจะอยากดูรีวิวเต็มๆแล้วว่าสเปคคอมเครื่องเนี่ยจะเล่นเกมได้เร็วแรงแค่ไหนเดี๋ยวเราจะไปรับชมกันเลย
เราก็มาเล่นเกมกับเกมแรกเลยนะครับกับเกม GTAVFiveM ที่เพื่อนๆหลายๆคนร้องขอกันมาเยอะเลยนะครับการปรับตั้งค่าตอนนี้เดี๋ยวเราจะมาดูการตั้งค่ากันนะครับกด Setting นะดูครับ กราฟิก ความละเอียดอยู่ที่ Full เอช ดี นะครับนี่สามขีดนี้ปรับสุดเลยนะครับแล้วก็ทุกอย่างส่วนใหญ่จะปรับเป็น Very High ทั้งหมดเลยครับ Advanced Graphic ก็ตามนี้เลยครับ Full Screen
โอเคครับ frame rate ตอนนี้นะครับก็อยู่ประมาณหนึ่งร้อยกว่าเฟรมเลยนะครับร้อยประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบเฟรมนะ โอเคครับเดี๋ยวเราจะมาลองขับรถกันดู ปึ๊บ นี่ ไปครับผม ตอนนี้เราขับ Nissan Skyline จี ที อาร์ นะครับเป็นไงครับ ภาพสวยไหม frame rate อยู่ที่มุมซ้ายบนเลยนะครับเพื่อนๆลองดูกันได้เลย นะครับ เล่นลื่นมากครับผม ครับอืมนะครับเดี๋ยวเราจะลองไปที่ที่คนเยอะๆดูนะครับว่าจะได้ frame rate ประมาณไหนแต่ช่วงนี้คนอาจจะยังไม่ค่อยเยอะนะครับ ไปดูคร่าวๆกันนะครับ นี่ เป็นครับ frame rate ตอนนี้อยู่ประมาณเก้าสิบปลายร้อยต้นๆนะครับเล่นได้ค่อนข้างลื่นไหลเลย อืม นะครับ ภาพสวย นะครับมีแบบเสียงท่อตดปุ๊บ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 เลยนะครับ ตอนนี้ความเร็วจะวิ่งอยู่ที่สองร้อยยี่สิบกิโลเมตรต่อชั่วโมง อืมอ่าเราลืมคาดเข็มขัดนะครับโอเคครับ คาดเรียบร้อยแล้ว frame rate ก็ยังคงอยู่ที่ร้อยกว่าเฟรมนะครับ นี่ครับ ยังเยอะอยู่นะครับ ถือว่าลื่นแบบลื่นๆเลยครับผม อ่าครับตอนนี้ก็ ยังอยู่ที่หนึ่งร้อยเฟรมอยู่นะครับ นะครับ ไปดูคนเขา เลี้ยงหมูกันครับผม อ่า เดี๋ยวตรงไหนได้เดี๋ยวข้างหน้านะครับ เดี๋ยวรถเสียจะ กลับยากนะครับ โอ๊ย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  <laughs> อ่ามาแล้วครับ นี่ครับโอ้โห อ่าลงรถครับ อ๋อลืมเอาเข็มขัดออกนะครับ โอเคครับตอนนี้ครับคนเยอะๆฝุ่นเยอะๆก็อยู่ประมาณหนึ่งร้อยเฟรมอยู่นะครับ อ่าโดดเข้าไปครับเทเลทับบี้ นี่ครับ ก็จะอยู่ที่ ยังอยู่ที่หนึ่งร้อยเฟรมอยู่นะครับอ่ะ โอเคครับเดี๋ยวเราลองเข้าไปในเมืองดูบ้างดีกว่านะครับ นะครับ นี่ ลื่นนะครับลื่น เดี๋ยวเราจะลองเข้าไปดูในเมืองกันดูนะครับว่า frame rate จะได้ประมาณไหนนะ เดี๋ยวนะ ขับลงถนนก่อนนะ อืมเดี๋ยวขับออกนอกถนนเดี๋ยวรถพังไม่มีใครมารับผมอีก อ่ะเดี๋ยวเราจะตัดไปตอนเข้าเมืองเลยแล้วกันครับผมตอนนี้นะครับเราก็อยู่ในเมืองแล้วเดี๋ยวเราจะมาลองขับในเมืองกันดูนะครับว่า frame rate อยู่ที่เท่าไหร่ ไปครับอืม burn ยางกันครับโอ้ โอ้ไปครับเดี๋ยวไม่มียางขับ นี่ครับ ขับเร็วๆเลยนะอยู่ในเมือง โอ้ยต้นมะพร้าวต้นมะพร้าวต้นมะพร้าวโอ้โหเกือบไปแล้ว นี่ครับก็ยังอยู่ที่หนึ่งร้อยเฟรมนะครับ นะครับ ในเมืองนะ โอ้ นี่ครับ ลื่นหัวแตกเลย เป็นยังไงบ้างครับผมกับเกม GTAVFiveM แบบว่าปรับสุด Very High นะครับ นี่ เล่นเกมลื่นหัวแตกเลยนะครับผม เออ อะไรวะ ทำตัวนั้นสักหน่อยอืม แง่ โอเคครับเดี๋ยวทีนี้เดี๋ยวเราจะไปต่อเกม พับจี กันดีกว่านะครับว่าจะเออ <laughs> พังเลยครับเรียบร้อยเลย จี ที อาร์ เราจะไปต่อเกม พับจี กันดีกว่าครับผมว่าจะ ลื่นไหลแค่ไหนเดี๋ยวเราจะไปรับชมกันต่อเลยครับตอนนี้นะครับเราก็มาเล่นเกม พับจี กันเลยนะครับการปรับตั้งค่าตอนนี้เดี๋ยวเรามาดูกันเราปรับการตั้งค่าแบบ Very Low นะครับ นี่เดี๋ยวเราหันไปดูต้นไม้เยอะๆก่อนแล้วกันนะครับนี่ครับ frame rate ก็อยู่ที่ร้อยปลายๆสองร้อยต้นๆนะครับโอ้โหมีแต่สองร้อยสามสิบเฟรมด้วยนะการ์ดจอทำงานมา แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ซี พี ยู ทำงานมา สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแรมเครื่องที่ไปประมาณ สิบกิกนะครับอ่าก็ยังเหลืออ่าครับยิงแล้วยิงแล้วยังเหลือเฟือเปิดหลายๆอย่างพร้อมกันได้ลื่นไหลอยู่นะครับ โอเคมาลองปรับ ultra กันดูบ้างครับ จาก เกือบเกือบสองร้อยเฟรมจะเหลือสักประมาณกี่เฟรมนะครับนี่ครับเราปรับ ultra แล้วนะครับก็ประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบเฟรมหนึ่งร้อยหกสิบเฟรมสามารถใช้กับจอหนึ่งร้อยสิบสี่เฮิร์ตซ์ได้อย่างลื่นไหลเลย ใครมี ไหนวะ ครับน่าจะ ปุ้งๆอยู่แถวนู้นนะ ไปสำรวจกันดูครับ นี้ปรับสุดนะครับ frame rate พุ่งๆเลย เฮ้ยนั่นไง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  นะครับ เราสู้ไม่ถอยอยู่แล้ว ปรับสุดนะครับตอนนี้ปรับสุด ช่วงแวบ โอ้ย โดนตุ๋ย เพื่อนๆครับผมโดนตุ๋ยหลัง เออ อ่ะเรามาลองดูกันครับตอนนี้ ลองปรับเป็น Very Low ดู นี่ครับ Very Low ก็ frame rate อยู่ประมาณสองร้อยต้นๆหนึ่งร้อยปลายๆนะกับเกม พับจี เล่นลื่นไหลเลย อืมนี่ครับ สบายสบายเกม พับจี โอเคนะก็จะประมาณนี้เดี๋ยวเราไปต่อเกม Call of Duty Warzone กันแล้วก็เกมไหนอย่างเกม Battlefield V นะครับโอเคครับเดี๋ยวเราไปดูกันเลยเราก็เล่นเกม Call of Duty Warzone กันเลยนะครับโอ้โหบอกเลยว่า
Ground late.
เล่นลื่นปื๊ดอะนะครับแทบจะไม่ต้องรอโหลดอะไรเลยนะครับคือแบบโดดลงมาปุ๊บลื่นทันทีเลย การปรับตั้งค่านี้ครับผมปรับเป็นสุดเลยนะเดี๋ยวเรามาดูการปรับตั้งค่ากัน
On the minimap show the location of nearby enemies. Enemy soldier incoming. Now hunt
การ์ดจอทำงานเต็มที่ครับผมเก้าสิบกว่าเปอร์เซ็นต์เลย ซี พี ยู ทำงานประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ แรมเครื่องกินไปประมาณสิบสามกิกนะครับ โอเคครับ เรามาให้ดูการปรับตั้งค่าก่อนนะครับกราฟิก Resolution Full เอช ดี นะครับ นี่ Detail แล้วก็ Texture ปรับเป็น High High นะครับนี่ครับตามนี้เลย Shadow Lighting นะครับ Extra Extra Ray Tracing ก็เปิดนะครับ อ่าแล้วก็ในส่วนของ ดี แอล เอส เอส ก็เปิดโอเคตามนี้เลยครับผมไปครับ
Hostile dropping
ไปลองบวกกันดู
Watch the skies.
นะครับอยู่ข้างนอกหนึ่งร้อยสี่สิบเฟรม เอ๊ะเมื่อกี้เห็นคนลงมาแวบๆไปไหนแล้วนะ ไปครับบวกกันแล้วครับ ตายแล้วหนึ่งตัว เฮ้ยอืมตายครับผม เดี๋ยวเราโอ๊ยโอ๊ย นี่ครับหมดแม็กหมดแม็ก
The upper right part of your H U D shows how many enemies remain.
เป็นไงบ้างครับ เล่นได้อย่างลื่นไหลเลยนะครับอันนี้ โอ๊ย โอ๊ย อืม ปรับสุดได้ได้อย่างสบายๆครับผมลื่นทุกเกมนะครับบอกเลยสเปคนี้หนึ่งร้อยเฟรมอัพตลอด เฮ้ยเฮ้ยนั่งไงนั่งไง เปลี่ยนปืนครับอ้าวเป็นลูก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  มีคนเข้าไปข้างในนี้นะครับโอ๊ยโอ๊ย โอ๊ยอืม ระยะเผาขนต้องมา ใส่เกาะครับใส่เกาะโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยอย่าพึ่งอย่าพึ่ง อืมโหปืนนี้ยิงมันมากครับเพื่อน เดี๋ยวเราเพิ่มความ กระหึ่มโดยการเร่งเสียงนะครับ ไปครับ โอ๊ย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  ไปครับตายครับผม เรียบร้อย อ่ะโอเคครับก็จะประมาณนี้กับเกม Call of Duty Warzone บอกเลยว่าเล่นได้ลื่นๆภาพสวยๆเลยนะครับเดี๋ยวเราไปต่อเกม Battlefield V กันเลยครับเราก็เล่นกับเกม Battlefield V กันเลยครับโอ้โหดูครับ สนั่นครับบอกเลย ยิงครับยิงครับตือโอ้โหภาพสวยสมจริงมากๆเลยนะครับตอนนี้การปรับตั้งค่าปรับสุดนะครับเปิด Ray Tracing ให้แสงและเงาสมจริงมากยิ่งขึ้นนะครับดูครับโห ดูครับดูแสงเงาสวยงามมากครับ การ์ดจอทำงานเต็มที่นะครับเพราะว่าเราเค้นประสิทธิภาพการ์ดจอให้สูงที่สุดนะ ซี พี ยู ทำงาน หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เป็นครับภาพสวยงามจริงๆครับผม ดูครับเหมือนเราเข้าไปในโลกของเกมเลย เรามาดูการปรับตั้งค่ากันนะครับนี่ครับ เปิด Ray Tracing ทุกอย่างปรับเป็น Ultra นะครับอ่า เป็นไงบ้างครับ ผมจะลองลงจากรถไปให้เพื่อนได้ดูบรรยากาศโดยรอบกันนะครับ พยาบาลไป นี่ครับเป็นไงครับ ภาพสวยงามมากๆถ้าเราไม่ได้เปิด Ray Tracing เนี่ย frame rate ก็อยู่ประมาณหนึ่งร้อย up นะครับ อ่า นะครับ ภาพสวยงามมากโอ๊ยโอ๊ยเราวิ่งตามรถถังดีกว่า อืมแล้วก็ ยิงคูยิงคู ดูสีน้ำทะเลครับสวยงามมากเลยสมจริงสุดๆดูครับดูเงาน้ำสะท้อนกับต้นไม้นะครับ โอ้โห ไปครับ โอ้สวยงาม มีเพื่อนยิงควันให้ด้วย ครับเข้าไปในควันนะ frame rate ก็แทบจะไม่ตกเลยนะครับ ลื่นๆ เออยิงพลุครับยิงพลุเพื่อที่จะกัน sniper นะครับ ไปครับ เพื่อนผมไปข้างหน้า สำหรับใครที่ดูแล้วอยากได้สเปคนี้นะครับโอ้ยโอ้ยโดนแล้วโดนแล้วโอ้ยโอ้โหกระเด็นเลย สามารถดูรายละเอียดใต้คลิปของผมได้เลยนะครับอ่ะ เรามาลองปรับการตั้งค่า Very Low กันบ้างนะครับ ว่าจะได้ frame rate ประมาณเท่าไหร่ โดยการเปิด Ray Tracing ครับโอ้โหปืนไฟปืนไฟ นี่ครับ ปรับตั้งค่าแบบ Very Low นะครับ frame rate หนึ่งร้อย frame up นะครับโอ้โหตายเลย รถถังอยู่ด้านหลังเรานี่เอง นะครับลองมาดูกันต่อครับโหดูปืนไฟ โหดูดิดูดิ ดูครับโหโห ลาเป็นหน้ากองเลยทีเดียว ดูครับโอ้โห ดูครับดูไฟ ปืนอุ้ยตายด้วย โอ้รถถังจะแตกแล้ว ดูครับ ไฟเป็นอะไรกันนะครับเนี่ยอยู่ไหนเอ่ย รอหรือยังรอหรือยัง โอ้ เฮ้ยเรามาช่วยเพื่อนก่อนเรามาช่วยเพื่อนก่อนเพื่อนสาหัสเพื่อนสาหัส ดูครับอย่างลื่นเลย ปุ่มครับมาแล้วเพื่อนเรามาแล้ว เออ ครับเล่นลื่นไหลเลยโอ้โหดูดิระบงระเบิดสนั่นอ้อโดนไฟ โดนไฟรถถังไฟนี่เองนะครับโอเคครับก็จะประมาณนี้แล้วกันกับสเปคคอมเครื่องนี้นะครับ ซี พี ยู Intel Core ไอ ห้า หนึ่งหนึ่งสี่ศูนย์ศูนย์ กับ อาร์ ที เอ็กซ์ สามศูนย์หกศูนย์ เล่นได้แทบทุกเกมปรับสุดเนี่ย frame rate ก็ ดันถึงร้อยเฟรมบวกบวกบวกเลยนะครับก็ถือว่าเล่นได้ หลากหลายเกมเลยนะครับดูดิ นี่ครับโอ้พายุเข้าพอดีนะเดี๋ยวเราลอง เล่นตอนพายุเข้าดูบ้างดีกว่านะครับนี่ครับพายุเข้า รายละเอียดพวกฝนรายละเอียด ต้นมงต้นไม้ใบไม้นะครับ frame rate ก็อยู่ที่หนึ่งร้อยเฟรมบวกๆเลยนะครับก็ถือว่าสเปคนี้เล่นเกมโหดๆลุยเกมโหดๆได้แทบจะทุกเกมเลยนะครับนอกจากจะเล่นเกมโหดๆแล้วก็ยังสามารถตัดต่อวิดีโอได้ stream ได้ด้วยนะครับกับเครื่องนี้รองรับการอัปเกรดเป็น ซี พี ยู ไอ เจ็ด ไอ เก้า ในอนาคตอีกด้วยหรือว่าจะใส่การ์ดจอแรงๆอย่างเช่น อาร์ ที เอ็กซ์ สามศูนย์เจ็ดศูนย์ สามศูนย์แปดศูนย์ สามศูนย์เก้าศูนย์ ก็ได้อีกด้วยเช่นกันนะครับรองรับการอัปเกรดในอนาคตได้ยาวๆเลยส่วนถ้าใครดูแล้วสนใจนะครับสามารถ ดูรายละเอียดการสั่งซื้อได้ที่ต้นคลิปหรือว่า รายละเอียดใต้คลิปได้เลยนะครับโอ้โหดูไฟดูไฟ ดูครับ ดูโอ้โหทะเลเพลิงทะเลเพลิงอื้อหือโอเคครับผมผมขอตัวไปเล่นเกมต่อแล้วนะครับสวัสดีครับไปแล้วบ๊ายบาย